วันนี้จะมาพาทัวร์โชว์รูมที่นอนยางพารา Good Bear ที่นี่มีที่นอนแบบไหนบ้าง เดี๋ยวพาไปดูของจริง
มาเริ่มจากตัวท็อปที่ขายดีอันดับหนึ่งของเรา คือที่นอนยางพารารุ่นเฟิร์ม ตัวนี้ครับ
ใครที่ปวดหลังบ่อยต้องเลือกรุ่นนี้เลย ที่นอนตัวนี้นะครับจะให้สัมผัสที่นุ่มแน่น รองรับสรีระได้ดี หลับสบาย ตื่นมาสดชื่นแน่นอนครับ ต่อมาคือรุ่น ทู in วัน ตัวนี้ครับ รุ่นนี้ที่พิเศษคือสามารถนอนได้ถึง สอง ด้าน ด้านหนึ่งนุ่มแน่น ส่วนอีกด้านหนึ่งนุ่มแน่นมาก เหมือนรุ่นเฟิร์ม เปลี่ยนพลิกด้านตามอารมณ์หรือสภาพร่างกายได้เลย เป็นรุ่นที่ใช้งานได้คุ้มสุด เพราะนอนได้ยาวๆ สองสไตล์ในหลังเดียว แต่ถ้าลูกค้าอยากลองที่นอนยางพารา แต่ยังไม่อยากเปลี่ยนทั้งหลัง topper ยางพาราเราก็มีนะครับ จะมีทั้งแบบบาง ความหนา หนึ่งถึงสอง นิ้วเหมือนตัวนี้ หรืออยากได้ตัวหนาๆ ความหนา สามถึงสี่ นิ้ว เราก็มีครับ นอนนุ่มขึ้นทันที ไม่ต้องเปลี่ยนที่นอนใหม่ทั้งหลัง หรือจะเป็น topper ขนห่านเทียม ราคาประหยัดประหยัดเราก็มีนะครับ อยากได้ที่นอนขนาดพิเศษที่ขนาดไม่ได้มาตรฐาน เราตัดให้ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเตียงเด็ก เตียงญี่ปุ่น เตียงผู้สูงอายุ หรือพื้นที่แคบๆ เราจัดการให้ได้หมด หรือถ้ามีงบประมาณจำกัดเราปรับให้ได้ครับ เช่นรุ่นเฟิร์ม ปกติจะมีความหนาที่ แปด นิ้ว แต่ถ้าอยากให้ราคาประหยัดขึ้น ลูกค้าสามารถสั่งแบบหนา หก นิ้ว ก็สบายกระเป๋า แถมยังคงคุณภาพเหมือนเดิม และเราก็มีเตียงนอนสวยๆ ให้เลือกอีกหลายแบบ เรามีบริการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่านบัตรเครดิตด้วยนะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศ พร้อมดูแลทุกขั้นตอน สนใจปรึกษาเรื่องที่นอน แอดไลน์มาคุยกับเราได้เลยที่ แอท กู๊ดแบร์ เรามีทีมงานใจดีที่จะช่วยเลือกที่นอนให้เหมาะกับคุณที่สุดครับ